เรื่องนี้ติดค้างมาสัก2 อาทิตย์แล้ว สาเหตุเกิดจากไม่ค่อยมีเวลา อีกอย่างต้องไปคุยกับลุงชัยเพื่อเก็บรายละเอียดของเรื่องนี้พ.ศ. 2520 ตอนนั้นชัยคือหนุ่มอายุ 25 ปี ตัดสินใจมาหางานทำที่กรุงเทพ แต่ไม่ได้สักทีเพราะความรู้น้อย คนที่รู้จักเลยบอกว่า ให้ไปทำแถวอยุธยา มีโรงงานรับคนไม่จำกัดวุฒิทำงาน ก็ไปสมัครจนได้เป็นคนขนของในคลัง แต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือที่พักยังหาไม่ได้เลย จนจะมืดไปเจอร้านขายอาหารตามสั่ง และเปิดร้านขายเนื้อสดใกล้ๆกัน ถามป้าว่า มีที่พักไหมแถวนี้ ห้องเช่าเล็กๆก็ได้ ผมได้งานแถวนี้ยังไม่มีที่พักเลย เจ๊เจ้าของร้านขายเนื้อสดได้เย็นเลยถาม ฉันมีบ้านเช่าอยู่นะ มีห้องว่างอยู่ชั้น2ห้องหนึ่งแต่ว่า อะไรครับ มันมีแม่ลูก2 คนเช่าอยู่ก่อนแล้ว ไม่เป็นไรนี่ครับ ฉันต้องเอาพวกเนื้อสดไปไว้ที่ตู้แช่ที่บ้านนั้นด้วย เพราะไว้ที่นี่เคยโดนขโมยหลายรอบแล้ว งั้นตกลงเช่าครับ บ้านอยู่ที่ไหน เจ๊เลยให้ลูกน้องขับมอเตอร์ไซค์พาเข้าซอยไปหลังตลาด ผ่านทุ่งนาประมาณ200 เมตร ใช้ก็เขต ไม่ไกลจากตลาดเท่าไหร่ ถ้าตื่นเช้าก็เดินมาขึ้นรถไปทำงานสบาย พอไปถึงก็ถามลูกน้องเจว่า ค่าเช่าเท่าไหร่ ผมก็ลืมถามแก เขาบอกเดือนละ700แต่อยู่ให้ได้เกินอาทิตย์หนึ่งก่อนแล้วกัน ค่อยจ่าย เห็นเจ๊แกว่าแบบนั้น ก็แปลกใจ แต่พอเขายื่นกุญแจให้ พร้อมบอกชั้นบนห้องด้านขวานะ ถ้าร้อนเปิดหน้าต่างรับลมได้ ก็พยักหน้า แล้วเขาก็รีบกลับไปเลย พอถือกระเป๋าเปิดประตูบ้าน สะดุ้งเลย เจอผู้หญิงวัย30ยืนกับหญิงแก่คนหนึ่ง สายตาจ้องมองมาที่เขา ด้านหลังมีตู้แช่ใหญ่วางอยู่ ก็ยิ้มบอก ผมมาเช่าอยู่ที่นี่ด้วยคนนะครับ ยายก็ยิ้มมุมปากบอกเพียงว่า อย่าให้ลำบากกูแล้วกัน เขาก็แปลกใจแกทำไมพูดแบบนั้น เดินถือกระเป๋าขึ้นไปคิดได้อ๋อ คงเป็นแม่ลูกที่เจ๊แกบอกแน่เลย เข้าห้องเห็นมีฟูกกับหมอนหนึ่งใบวางอยู่ อย่างน้อยก็มีที่ซุกหัวนอนมีหมอนไม่เจ็บหลังด้วย ได้ยินเสียงรถมาจอดหน้าบ้านเปิดหน้าต่างดู เจ๊มากับลูกน้องเอาเนื้อสดมาแช่ตู้ เขาก็รีบเดินลงมาหาเจ๊แกบอกว่า อยู่ได้ไหมหนุ่ม ได้ครับแต่สองแม่ลูกนี่แปลกๆเขาเพิ่งมาอยู่ได้3 อาทิตย์เห็นว่ามีกันอยู่2 คน เนื้อนี่แช่ขายวันต่อวันหรือเจ๊ ใช่ อย่าขโมยไปทำอะไรกินนะ โหเจ๊เอาสายอยู่ของขนาดนั้นใครจะเปิดได้ครับ ไม่รู้สิเห็นลูกน้องบอกตอนเช้ามาเอามันหายไปนิดๆหน่อยๆหลังจากเจ๊แกกลับแล้วประมาณ2 ทุ่มก็ลงมาอาบน้ำมองห้องตรงข้ามที่สองแม่ลูกอยู่เปิดไฟสลัวไว้เลยตะโกนเบาๆไปว่า ผมขอเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำก่อนนะครับ พอลงไปอาบน้ำข้างล่าง เขาได้ยินเสียงดังกุกกักมาจากในบ้าน เสียงมันไม่ไกลเลยมองดูตรงร่องไม้ เหมือนมือดำยาวอ้อมมาหลังตู้แช่พยายามเปิดแต่มันติดกุญแจ เขาก็ขนลุกแต่ตะโกนออกไปว่า เฮ้ยใครวะขโมยหรือ มือนั้นก็ค่อยชักกลับหายไป เขามองดูแล้วมันแปลกๆแต่ก็ออกมา นุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียวยืนอยู่หน้าตู้แช่ดูกุญแจก็ยังล็อกอยู่คงคิดมากไปเอง ทีนี้ขนแขนลุกขึ้นมาเพราะเหมือนมีเล็บยาวๆมาขีดกลางแผ่นหลัง ใจหันควับทันทีแต่ก็พบเจอแต่ความว่างเปล่า พอจะนอนก็สวดมนต์เขาได้ยินเสียงเหมือนแม่ลูกคุยกันแต่เอาเถอะเหนื่อยมากแล้วนอนดีกว่า เช้าตื่นตี 5ลงมาอาบน้ำแต่งตัวเพื่อจะไปทำงาน เอะใจเดินไปดูตู้แช่เนื้อของเจ๊ มันคล้องแม่กุญแจก็เจงแต่เหมือนมันมีช่องว่างอยู่ที่หนึ่งนั่นแปลว่ามีเนื้อสดที่แช่ไว้หาย ก็จะเดินออกมาเจอลูกน้องเจ๊ขับรถมาเอาเนื้อได้ยินเสียงถามว่า เมื่อคืนมีอะไรแปลกๆไหม อะไรแปลกๆหรือ เสียงคนมางัดแงะตู้แช่คราวนี้เนื้อหายเครื่องในวัวก็หาย ก็คิดถึงเรื่องที่ลงมาอาบน้ำเมื่อวานเจอแขนดำๆยื่นมาจากหลังตู้แช่ แต่พอจะอ้าปากพูดสายตาของทั้งสองคนไปเจอกับสองแม่ลูกที่เปิดหน้าต่างยืนมองลงมา ยายแก่ตาแข็งแทบจะเป็นสีแดงแล้ว ลูกน้องเจ๊บอก ไม่ ไม่อยากรู้แล้ว รีบขนของขึ้นรถขับออกไปเลยชัยก็เดินออกไปทำงาน วันนี้ไปแค่เรียนรู้งานเลยได้กลับไว ระหว่างกลับไปนั่งร้านอาหารตามสั่งเขาเห็นว่า ป้าคนขายอาหารคุยกับอีกป้าคนหนึ่งพลางชี้ไม้ชี้มือมาที่ตัวเขา แล้วทีนี้ป้าคนนั้นก็มานั่งตรงหน้าเขา นมนมเอ็งมาเช่าบ้านเจ๊แผงเนื้อสดใช่ไหม ครับผมมีอะไรครับป้า แกมองซ้ายขวา เอ็งเห็นบ้านหลังหนึ่งก่อนจะถึงบ้านที่เอ็งไปเช่าไหมที่มีนากั้นไว้ เห็นครับ บ้านป้าเอง แกเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้ในโรงเรือนเล็กๆเมื่ออาทิตย์ก่อนแกได้ยินเสียงไก่มันร้องตอนตีหนึ่งเลยบอกผัวกับลูกชายมาดูคิดว่าเป็นขโมย พอแอบย่องมา มันเป็นคนสองคนผู้หญิงแก่กับกลางคนกำลังนั่งกัดกินไก่แกเป็นๆตาแดงเขี้ยวยาวเลย ผัวกับลูกป้าเห็นหน้ามันชัดเลยเพราะแสงจันทร์มันสาดมาตรงโรงเรือนเล้าไก่พอดี รีบเดินขึ้นมาเข้าบ้านจนเช้าไปดูไก่เป็ดป้าเลี้ยงไว้15ตัวเหลือแค่ตัวเดียว ชายก็งงแล้วถาม ป้ามาบอกผมทำไมครับ ก็ 2-3 วันก่อนป้ากับลุงมาซื้อเนื้อเจ๊แกแต่มันไม่พอเลยให้ลูกน้องพาป้ากับผัวไปเอาที่บ้านที่แกเอาใส่ตู้แช่ไว้ พอไปถึงมีคนเดินออกมา2คนผัวป้าตาค้างเลย แกกระซิบบอกว่าคนที่เห็นว่ามากินเป็ดไก่เป็นๆคือสองแม่ลูกนี่ละ ป้าก็ถามแน่ใจนะลงความเห็นกันว่าทั้งคู่น่าจะเป็นปอบหนีมาจากที่อื่น มีจริงหรือป้าปอบน่ะ แถวนี้มีแค่บ้านป้าที่ใกล้บ้านเจ๊พอเป็ดไก่มันหมดเจ๊เอาตู้แช่มาไว้ในบ้าน ทีนี้มันไม่ต้องไปไหนไกลเลยกินในบ้านนั่นละ เห็นแกบ่นว่าเนื้อแกหายบ่อยช่วงนี้เองก็ระวังตัวให้ดีเดี๋ยวมันจะมากินไส้เองนะ คนเราจากตอนแรกไม่คิดอะไรเหมือนถูกเบวเริ่มระแวงแล้ว เหตุการณ์ผ่านไปชัยมักได้ยินเสียงอยู่ด้านล่างเหมือนคนมางัดแงะตู้แช่ แต่พอลงมาก็ไม่เจออะไรเห็นเพียงเงาดำแวบไปแวบมา จนคืนวันที่6เขากลับมาถึงบ้านราวทุ่มกว่าได้ยินเสียงคนคุยกันในห้องนั้น เอาหูค่อยๆแนบแอบฟังมีคำพูดว่า คืนนี้แม่จะสืบทอดขันปอบให้เอง เขาตกใจรีบเดินไปเข้าห้องไม่ยอมลงมาอาบน้ำเลยเหม็นจนกรุยในสมองครุ่นคิดว่า คำที่ป้าบ้านใกล้ๆบอกนั้นว่าสองแม่ลูกเป็นปอบคือเรื่องจริง คิดไปจนพ้อยหลับไปถึงมากลางดึกรู้สึกปวดท้องเลยเดินมาเข้าห้องน้ำ พอทำธุระเสร็จก็จะเดินขึ้นไปเข้าห้องสายตามองไปเห็นคล้ายแสงเทียนในห้องแม่ลูกนั้นจึงส่องตรงร่องไม้ที่มันแตก ชายตกใจกับภาพที่เห็นมา สองแม่ลูกในเรือนร่างไปไกลล่อนจอน ผู้เป็นลูกสาวนั่งคุกเข่าแม่หญิงแก่เช่าดายยืนตรงหน้าเอามือเหี่ยวย่นลูบหน้าตัวเองลูบไล้ตามตัว นมและตรงนั้นก่อนเอาไปใส่ปากแล้วจับตัวลูกสาวเงยหน้าลูบไล้ทุกส่วนตามร่างกายแล้วก้มเอาลิ้นมาเลียใบหน้าตาของแกกลายเป็นสีแดงฉาน สุดท้ายล้วงเอานิ้วเข้าไปในปากลูกสาวสะดุ้งก่อนเอามือจิกผืน ชายค่อยย่องกลับห้องอย่างแผ่วเบาที่สุด นอนก็ไม่หลับเพราะภาพมันติดตา เช้านี้วันหยุดได้ยินเสียงโวยวายข้างล่างเขารีบลงมาดูเห็นเจ๊เจ้าของบ้านกับลูกน้องบอกเนื้อสดเครื่องในที่แช่ไว้ทำไมมันหายหมด ข้างๆกันมีแม่ลูกคู่นั้นยืนมองอยู่ เขาสังเกตว่าทั้งคู่ยิ้มมุมปาก ชายก็ถามบอก ลืมล็อกกุญแจหรือเปล่าครับ เจ๊ชี้ให้ดูตู้ยังคงล็อกอยู่แล้วมันหายได้ยังไง ทีนี้แกเลยตัดสินใจว่าจะไม่เอาเนื้อมาแช่อีกแล้ว เขามองดูหน้าตาแม่ลูกหน้าตาโมโหขึ้นมาทันที พอเจ๊ไปเขาออกไปนั่งเล่นตลาดเดินเล่นตามทุ่งนา กลับมาราวทุ่มหนึ่งพอขึ้นไปห้องแม่ลูกนั้นไม่ได้เปิดไฟ ก็เขต ทำไมนอนไวจังวะคืนนี้ แต่ก็ได้ยินเสียงว่า เนื้อที่แอบไว้ กินไม่อิ่มเลย เอาตาแอบดูร่องไม้มันสลัวแต่เห็นร่างดำๆยืนเอามือเช็ดปากแล้วเดินหายไปหลังบ้านเขาก็เลยรีบเดินขึ้นห้อง และชัยต้องตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะมีความรู้สึกว่ามีใครเอาอะไรแข็งๆมาขีดตรงท้องเหมือนแรงมีแค่ผงกหัว สายตามองเห็นว่า มีร่างหนึ่งผมยาวแขนขาเล็บยาวกำลังเอาเล็บขีดท้องเขาอยู่ ทีนี้มันเอามือยื่นมาบีบคอก้มหน้าแลบลิ้นเลียหน้าท้องเสียงมันก้องมาในหัวว่า กูหิว ใส่กับเครื่องในมึงกูขอแล้วกัน <laughs> เขาฟังเสียงแล้วยังไม่แก่เลยคิดว่าเป็นลูกสาวยายคนนั้นที่รับขันปอบมาแล้วแน่นอน ชัยรวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายมือซ้ายล้วงไปหยิบบางอย่างใต้เสื่อพอจับได้เท่านั้นมีลมพัดเข้ามากระแทกร่างนั้นออกไปทางหน้าต่างหายไปเลยได้ยินเสียงดังโตบ รีบลุกมาดูไม่เห็นอะไร ทีนี้เลยก้มดูของที่อยู่ในมือ มันคือเหรียญ5 บาทสมัยก่อนที่เป็นเหรียญใหญ่ด้านหลังเป็นพญาครุฑที่ตาเขาปลุกเสกและให้ติดตัวมา ถึงตอนนี้ก็ไม่กล้านอนแล้วดูเวลาน่าจะเกือบตี 4ใช้รีบเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าออกมารอเจ๊ที่ตลาดแกมาตอนตี 5พอดี พอเห็นสะพายกระเป๋าก็ถาม เจออะไรบ้างล่ะ เจ๊คิดค่าเช่าเท่าไหร่ อยู่ได้เกือบอาทิตย์เก่งนะคนก่อนหน้าบางคนออกคนแรกเลย เจ๊ไม่คิดค่าเช่าหรอกไปเถอะ แล้ว คนก่อนหน้าที่เช่าเขาเจออะไรครับ เขาก็ไม่เล่าให้ฟังเหมือนเธอนี่ละไม่รู้เจออะไร แล้วชัยก็ไปหาห้องเช่าใหม่ไม่เจออะไรแต่ทุกวันนี้ยังคงคิดว่าถ้าคืนนั้นไม่มีเหรียญขูดคงถูกปอบกินไส้ไปแล้วก็ได้ เรื่องที่สองเรื่องเล่าจากพยาบาล พอดีวันนี้พาคุณแม่ไปโรงพยาบาลเพราะว่าหมอนัด เรื่องจากพยาบาลคนที่ผมรู้จักชื่อน้องฟ้าใสหน้าตาน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสถามผมว่า พี่คิดว่าโรงพยาบาลมีผีไหม ผมก็หัวเราะบอกมีเซคนเจ็บคนตายทุกวันทำไมมีเรื่องผีมาเล่าให้พี่ฟังหรือ ฟ้าใสบอกว่า เมื่อ3 วันก่อนมีเคสผู้เสียชีวิตมาที่โรงพยาบาลที่น้องทำงานคือน้องก็ไม่ได้สนใจหรอกเพราะทำงานส่วนอื่นอยู่ จนช่วงเวลา2 ทุ่มกว่าๆน้องเห็นว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ 6-7 ขวบเดินมาหาถามว่า พี่คนสวยเห็นพ่อหนูไหมคะพ่อหนูมาที่โรงพยาบาลเมื่อตอนเที่ยงนี้ ฟ้าใสนั่งลงถามว่า แล้วหนูมาคนเดียวหรือคะแม่หนูอยู่ไหนคะ หนูเพิ่งมาถึงค่ะพ่อหนูมาก่อนแล้วและทำท่าจะร้องไห้ พอดีมีบุรุษพยาบาลบอกว่ามีศพใหม่มาน้องก็เลยเดินไปดูผ้าขาวปิดศพไว้ บุรุษพยาบาลบอกเด็กจมน้ำตาย ก็ไม่ได้เอะใจแต่ว่ามีเสียงบอกว่า น่าสงสารมากเลยคนเป็นพ่อรถชนเสียเมื่อตอนบ่ายแล้วลูกสาวมาจมน้ำตายอีกคนเป็นแม่คงจะใจสลายแน่เลย ฟ้าใสก็อึ้งคิดในใจทำไมโชคร้ายจังครอบครัวนี้ หันมองเด็กผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว จังหวะที่รถเข็นศพจะผ่านเหมือนกับว่าผ้าคลุมศพมันเผยออกมาเล็กน้อยน้องมองเข้าไปภาพที่เห็นคือ เด็กผู้หญิงคนที่ยืนคุยด้วยเมื่อสักครู่นี้เอง บอกใจตัวเองว่าไม่ใช่หรอกมั้งแต่เคสเมื่อตอนบ่ายก็เป็นผู้ชายถูกรถชนจริงๆหรือเด็กคนนั้นมาหาพ่อที่เสียเพราะจิตสุดท้ายคงคิดถึงพ่อ พอดีกับหัวหน้าให้เอาแฟ้มคนไข้ไปให้ชั้นบน น้องเดินไปขึ้นลิฟต์แล้วกดขึ้นไป ลิฟต์ในโรงพยาบาลมันจะเป็นอลูมิเนียมหรือเหล็กเงาๆก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอสายตามองไปที่ผนังกับพบกับคนสองคนยืนอยู่ด้านหลังสะท้อนมาเป็นภาพผู้ชายที่เลือดเต็มตัวอุ้มเด็กผู้หญิงอยู่ฟ้าใสรีบกดให้ลิฟต์เปิดรัวๆ พอประตูจะเปิดออกมีเสียงพูดดังขึ้นมาในห้องลิฟต์ว่า หนูเจอพ่อแล้วนะพี่คนสวย น้องเลยเดินไปถามคนที่รับศพก็บอกว่าเป็นพ่อลูกกันจริงๆสองศพนี้ เรื่องก็คือคนเป็นพ่อไปซื้อของมาจัดงานวันเกิดให้ลูกสาวแล้วไปซื้อลอตเตอรี่ให้เมียด้วย คือตอนตายมือยังกำลอตเตอรี่ใบนั้นอยู่เลย ส่วนลูกสาวก็เพื่อนชวนไปเล่นน้ำแถวบ้านไม่รู้ทำยังไงจมน้ำตาย น้องเลยบอก ขอให้ไปภพภูมิที่ดีเดี๋ยวจะทำบุญไปให้ครับ ส่วนเรื่องที่สองคือเรื่องของหลานสาวผมเองครับ คือลูกของพี่สาวผม น้องเฟิร์นซึ่งเพิ่งได้เป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยอง โรงพยาบาลเดียวกันกับแม่เรียกว่ารุ่นสู่รุ่น น้องเฟิร์นเล่าว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งเพิ่งลงเวรได้ไม่นานได้เวรกลางดึกด้วยแต่เฟิร์นนิสัยเหมือนพี่สาวผมคือไม่ค่อยกลัวอะไร ประมาณ1 ทุ่มน้องนั่งอยู่ห้องรอดูคนไข้ มีตำรวจคนหนึ่งเดินมานั่งหน้าห้อง ข้างๆมีคนที่มาเป็นเพื่อนคนไข้นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ ซึ่งตำรวจคนนี้เอามือขวาเอื้อมไปจับต้นแขนซ้ายสักพักก็ลงมาจับต้นขาซ้ายอีกเฟิร์นสังเกตว่าคิ้วขวาเขาก็แตกด้วย หันไปถามหัวหน้าพยาบาลว่าพี่ตำรวจคนนี้ท่าทางจะเจ็บหนักนะคะพี่ แต่สิ่งที่ทั้งสองเห็นคือผู้ชายคนที่นั่งอ่านหนังสือพิมพ์ข้างๆหันมองหน้าตำรวจแล้วมองมาที่พวกพยาบาลที่กำลังมองอยู่ ทำแบบนั้น 2-3 ครั้งแล้วก็ลุกไปเก็บหนังสือพิมพ์แล้วเดินหายไปเลย น้องเฟิร์นก็งงแต่ว่ามีพยาบาลคนหนึ่งเดินมาจากห้องน้ำเห็นตำรวจนั่งอยู่เลยเดินไปนั่งข้างๆเพื่อจะถามอาการ แต่พอเธอหันมามองที่พวกน้องเฟิร์นกับหัวหน้าอยู่ในห้องเธออึ้งไปชั่วขณะหนึ่งก่อนที่จะลุกเดินมาหาพวกน้องเฟิร์นในห้อง ยังไม่ทันถามว่ามีอะไรมีรถพยาบาลมาจอดพร้อมกับรถมูลนิธิหน้าโรงพยาบาล พากันออกไปดูบุรุษพยาบาลบอกว่า มีผู้เสียชีวิต1คนในที่เกิดเหตุรถชนเข้าด้านซ้ายกระดูกแขนขาหักหมดเลย ยังไม่ทันจะถามอะไรเอาศพลงมาภาพที่เห็นคือ ตำรวจคนที่นั่งอยู่หน้าห้องเมื่อสักครู่ พยาบาล3คนยืนตัวชาหมดโดยเฉพาะคนที่ไปนั่งกับเขาถึงกับเอามือปิดปากหัวหน้าพยาบาลเลยถามว่าเมื่อกี้เป็นอะไร เธอบอกว่า ก็ไปนั่งถามอาการเขานี่แหละพี่แต่พอหนูหันมามองที่ห้องมันมีกระจกไงหนูเห็นแค่เงาหนูคนเดียวไม่มีเขาเลย หัวหน้าพยาบาลเลยพูดว่า สงสัยจิตเขามาก่อนร่างหมังไม่มีอะไรหรอกทำงานแบบนี้ต้องทำใจหน่อยนะเดี๋ยวก็ชินไปเอง เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ เรื่องเล่าจากพยาบาลขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใดแอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ